ที่นี่ก็เป็น วัด ป่ามุจลิน วิหาร2ฮะ เป็นวัดของพระอาจารย์คิมเขมจาโรหรือพระครู เกษมโพธิวิเทศ เป็นครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์หลวงพ่อสนองฮะ แล้วก็ได้มาอยู่ ตั้งศูนย์ที่เมืองไทย หลายปีแล้วฮะแต่ว่าเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัด มุจลินอินเดียฮะ ได้อยู่อินเดียกับหลวงพ่อสนองตั้งแต่ช่วงแรก แต่พอซื้อที่มุจลินได้ก็ทำเป็นวัดป่า แล้วก็ได้มาทำสำนักที่เมืองไทยฮะ ที่โคราชฮะอยู่แถวโคราช ไม่ไกลจากลำตะคอง อาจารย์กิมตอนนี้ก็ไม่อยู่ฮะมีพระอยู่ ท่านก็ รับผิดชอบสองที่ฮะ ทั้งอินเดียแล้วก็ที่นี่ นี่ก็พระพุทธรูปฮะหินทรายน่าจะแกะจากอินเดียหรือเปล่า ก็ อาจารย์กิมเป็นคนอุบลราชธานีฮะบวชพระสังฆทาน เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสนองตั้งแต่ ยุคที่หลวงพ่อสนองประจำพรรษารุ่นแรกอะ นี่ก็มีกฐินที่ผ่านมานะ พระครูเกษมโพธิวิเทศอาจารย์คิมพันคำ ก็มีกุฏิหลายหลังแล้วฮะ นี่ก็ มาครั้งแรกมา อาจารย์เคยชวนมาแล้วก็ไม่ได้มาดีนี่จังหวะไปธุระมาก็เลยมาเยี่ยม ก็ อาจารย์ก็พรรษามากแล้ว เป็นพระผู้ใหญ่แล้ว ดูในเทศนาฮะ เป็นรูปพ่อสนอง มีพระหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่ง
จะ6 โมงแล้วตอนนี้
ไปเดี๋ยว รูปหลวงพ่อสนอง
ถึงนี่แล้วถึงวัดก็ประมาณสัก
ตำบลมะเกลือใหม่
3 ทุ่ม
อำเภอสูงเนิน
3 ทุ่มครึ่ง
นี่รูปอาจารย์คิมฮะ อาจารย์คิม นี่มาดูกุฏิหลวงพ่อคิมฮะ ที่ต้นบอกมันจะลงครับ อาจารย์คิม
เดี๋ยวไปถ่ายหมู่หน้า
เป็นช่างด้วยอาจารย์คิมเป็นนักเทศด้วยทำทุกอย่างหลวงพ่อคิม พูดภาษาอีสานเก่ง อย่างนั้นขำตอนที่ไป อินเดียครั้งแรกเอาปลาร้าไปด้วย แขกบอกให้เปิดเปิดบอกไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดเลยพอเปิดปลาร้าหึงปิดเลย นี่อ๋อนกดาวมาทำฮะ นี่โอ้มีริมน้ำนี่ ที่สวยฮะ มันเดินเพิ่งจะเดินรอบ21 ไร่ฮะเห็นพระท่านบอก กุฏิอาจารย์คิมเจ้า ไปดูข้างบนนะฮะ ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวส่งให้อาจารย์อาจารย์ไปเดิน เมื่อกี้โยมแม่อาจารย์ ไป อินเดีย ธุดงค์อินเดีย พาพระไปเดิน ตามรอยธรรมญาตามพ่อสนอง ชั้นบนโอ้ทำดี ว่าไม่ค่อยอยู่ ก็กราบอาจารย์คิมทางนี้นะฮะ แล้วก็ขอให้อาจารย์เจริญธรรม เป็นที่พึ่งให้กับญาติโยม พระภิกษุ ได้ สืบไปสาธุ
น่าดูเลย
ขยายใหญ่มากเลยก็ทำใหม่สามุจรินก็ทำใหม่
ครับ
ก็เลย เจริญเร็วนะดูเลย
ครับ อาจารย์ต้องขยายที่ตามนะ
ทำเอกสารดินเพิ่งได้เนี่ย
นี่โยมแม่อาจารย์คิมขวามือ แม่มาเลี้ยงที่วัดสาธุ ดูแลแม่ พ่อก็บวชพระสาธุ
อ๋อ
ฝนอินจากอินเดียมา
ครับครับ
คุยกับอาจารย์อ้วนอยู่
แต่เสียไป